เจ็ด สิ่งที่จะช่วยคุณประสบความสำเร็จได้นะคะ อันนี้ครูเอามาจากคุณ Tony Robbins นะคะ เขาเป็นคนที่ระดับโลกเลยนะคะที่ประสบความสำเร็จค่ะ ข้อแรกก็คือคุณจะต้องมี passion นะคะในการลงมือทำค่ะ และข้อที่ สอง คุณจะต้องมี belief ก็คือความเชื่อค่ะ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำได้ครูก็เชื่อมั่นค่ะ ว่าคุณก็ลงมือทำได้แน่นอนค่ะ และข้อที่สามนะคะก็คือคุณจะต้องเห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ เมื่อไรก็ตามที่คุณเห็นคุณค่าในตัวเอง คุณจะมีพลัง แล้วก็กำลังใจในการทำสิ่งต่างๆนะคะ และข้อที่สี่นะคะก็คือคุณจะต้องมีกลวิธีค่ะ ว่าคุณเนี่ยจะต้องเรียนรู้อะไร ถ้าเมื่อกี้คุณมีเป้าหมาย คุณมี passion ที่จะลงมือทำแล้ว คุณก็แค่ไปรู้ค่ะว่าสิ่งที่คุณอยากไปถึงนั้นนะคุณจะต้องไปรู้อะไรบ้าง คุณจะต้องรู้จักใคร คุณจะต้องลงมือทำอะไรนะคะ และข้อที่ห้านะคะก็คือคุณจะต้องมี energy ก็คือมีพลังงานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของร่างกายจิตใจแล้วก็จิตวิญญาณของคุณนั่นเองค่ะ และข้อที่ หก ก็คือคุณจะต้องสามารถที่จะมี skill ในการ connect กับ people ค่ะ เมื่อไรก็ตามที่คุณเข้าใจมนุษย์ค่ะ วันนั้นแหละค่ะคือคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จค่ะ ถ้าคุณทำโดยที่คุณไม่เข้าใจใครเลย คิดถึงแต่ตัวเอง วันนั้นก็ยากนะคะที่คุณจะประสบความสำเร็จ และข้อสุดท้ายค่ะก็คือการ communication หรือว่าการสื่อสารนั่นเองค่ะ ไม่ว่าคุณนะคะจะเป็นคนที่เก่งแค่ไหน แต่ถ้าคุณสื่อสารไม่เป็นเนี่ยมันก็เท่ากับว่าคุณเนี่ยอาจจะเป็นอุปสรรคในการที่จะไปถึงความสำเร็จนะคะ และนี่ก็คืออาหารสมอง สอง นาทีนะคะ ถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครูได้ที่เพจ Passion to Win วันนี้ครูไปนะคะ บ๊ายบาย